สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้ก็ลุ้น rebound สั้นๆนะคะ โดยเปิดตลาดค่ะมายืนอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ แกว่งตัวในกรอบ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม ค่ะ ราคาทองคำนะคะ ปรับตัวลดลงมาแรงต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ หลังจากที่นะคะยังขาดความคืบหน้าในการเจรจาด้านการคลังของสหรัฐค่ะ ดังนั้นนะคะความวิตกกังวลดังกล่าวก็ยังครอบคลุมทำให้ราคาทองคำนะคะไม่สามารถปรับตัวสูงขึ้นไปได้ รวมไปถึง Moody นะคะได้คงอันดับแนวโน้มเชิงลบค่ะแก่ภาคธนาคารของอินเดีย ก็เป็นปัจจัยลบนะคะต่อตลาด ความต้องการในตลาด physical ค่ะทำให้แนวโน้มการซื้อทองคำก็ลดลงไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อีกทางนะคะหลังจากที่หลุดแนวรับสำคัญบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า เนี่ยก็ทำให้มีแรงขายออกมานะคะ โดยไปทำต่ำสุดที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก ในวันนี้ค่ะ โดยนะคะถ้าดูจากภาพกราฟทางเทคนิคแล้วนะคะ หลังจากที่ราคาทองคำนะคะ สามารถประคองเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ มาได้สักพักหนึ่งนะคะ และเมื่อหลุดก็เกิด Panic Sell นะคะทำให้ราคาร่วงลงไปนะคะ แตะต่ำสุด หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก นะคะ แต่ก็มีแรงดีดกลับขึ้นมาค่ะ เนื่องจากราคาลดลงไปแรงนะคะ ก็มีแรงซื้อกลับดีดกลับขึ้นมา ทั้งนี้นะคะ ต้องรอดูแนวต้านสำคัญบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า ค่ะ ซึ่งเป็นแนวรับเดิมนะคะ ว่าจะสามารถผ่านไปได้หรือไม่นะคะ และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า อีกทีหนึ่งนะคะ ว่าจะสามารถผ่านไปได้หรือไม่ ถ้าไม่ผ่านนะคะ แนวโน้มการปรับตัวลดลงก็มีโอกาสค่ะทั้งนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าลุ้น rebound สั้นๆ เนื่องจากเห็น indicator อาจจะเกิด divergence นะคะใน เอ็ม เอ ซี ดี ขึ้น ก็คือตัวราคายกตัวต่ำลงแต่ เอ็ม เอ ซี ดี ยกตัวสูงขึ้นนะคะ อาจจะมีการ rebound กลับขึ้นมาได้ โดยตัว Stochastic และ อาร์ เอส ไอ นะคะ ก็ส่งสัญญาณว่ายังปรับตัว ขึ้นได้นะคะ ต้องรอลุ้นว่าจะสามารถผ่านแนวต้านทั้งสองนี้ได้หรือไม่นะคะ ถ้าไม่ได้นะคะ ก็คงจะต้องอ่อนตัวลงมาทดสอบเรนจ์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หรือต่ำกว่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งถ้าดู ภาพที่ไกลขึ้นมาหน่อยในกราฟรายวันนะคะ ก็จะเห็นว่าราคาทองคำนะคะ เริ่มมีแนวโน้มในเชิงลบมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่หลุดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ แต่ทั้งนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ รอดู การ rebound ขึ้นในวันนี้ก่อนว่าจะไปที่ระดับใดนะคะ ถ้าไม่อยู่ก็รอลุ้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อีกครั้งหนึ่งนะคะ และแนวรับถัดไปนะคะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ราคาทองคำค่อนข้างผันผวนนะคะ ดังนั้นก็อาจจะต้องชะลอการลงทุนหรือดูจังหวะการลงทุนให้ดีนะคะ ในวันพรุ่งนี้เป็นวันปิดทำการด้วยสำหรับ Gold Future และก็ทองคำแท่งนะคะ ขอให้ใช้ระมัดความระมัดระวังในการลงทุนนะคะ โดยวันนี้นะคะ ให้แนวต้านค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งสองแนวต้านนี้นะคะ ถ้าผ่านไปได้ก็เรามาลุ้นที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า อีกทีหนึ่ง แต่นะคะ ถ้า ถึงบริเวณแนวต้านแล้วมีการอ่อนตัวลงมานะคะ หรือไม่สามารถผ่านไปได้เนี่ย ก็ลองมาดูแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญค่ะ ถ้าหลุดบริเวณนี้นะคะ ยังมีแนวรับถัดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเส้น Moving Average สองร้อย วัน น่าจะมีการรับอยู่ที่บริเวณ สอง บริเวณล่างนี้นะคะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ